กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับหวยซองยาใจคนจนนะครับ ข้อมูลหลักสิบนะครับ ยาใจคนจนนะครับ บนนะครับให้มานะครับ3ตัวนะครับ675 675 675 2ตัวนะครับ74 73 78 75 72 77 74 73 78 75 72 77ล่างนะครับ ยากระมลคนยากนะครับ ข้อมูลเลขท้าย2ตัวนะครับ ให้มานะครับ 80 87 85 81 89 86 80 87 85 81 89 87นะครับ เน้นนะครับ เน้น 80 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อย่าใจคนจน อย่ากระมลคนยากนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ หวยซองนะครับ ปลาทองใบนะครับ ปลาทองใบนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ บนนะครับ บนให้หลัก8นะครับ ใครชอบ8งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่น8วิ่ง8ลูด8นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ3ตัวนะครับ984 984 984นะครับ2ตัวบนนะครับ81 84 87 81 84 87นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่างนะครับ ล่างให้มานะครับ ให้หลัก1มานะครับ ใครชอบ1งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่น1วิ่ง1ลูด1นะครับ21 41 01 21 41 01นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปลาทองใบหวยซองนะครับ นำไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันครับ1ธันวาคม64นี้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ อุนตร้านะครับ อุนตร้านะครับหวยซองนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ บนนะครับบนให้หลัก3นะครับ เด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับ3 4 3 7 3 4 3 7 3ตัวนะครับ6 3 7 6 3 7 6 3 7นะครับ ล่างนะครับให้หลัก0มานะครับ เด่น0วิ่ง0ลูด0นะครับ ใครชอบ0วันนี้จัดเลยนะครับ40 70 40 70 40 70นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อุนตรานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยกราบสวัสดีครับ